อันนี้มไหน
มสามจ้า อืมร้อน
อันนี้อ่านยังอ่ะ
อ่ะเออฉันอ่านแล้วนี่หว่า
<laughs> ก็ว่าทำไมมันใจเย็นนักวะ
เอ้าครูอัดแล้ว
เออ
นักเรียนครูอัดอยู่ด้วยแหละ
แต่คือกำลังเมาส์มอยอยู่แล้วหยุดนะ
โอ้ครูกำลังเมาส์พร้อมกันยังอ่ะ เออเบื่อว่ะคุยคนเดียวอ่ะ พร้อมกันยังอ่ะ พร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วแหละครูครูกดอัดแล้วแต่ครูลืมว่าครูเอ่อ อัดอยู่นะคะอ่าวันนี้เป็นวิชาประวัติศาสตร์นะคะนักเรียนม สาม ที่รักของคุณครูแซมมี่นะคะคือ นะคะเอาวิชาประวัติศาสตร์นะคะในอารยธรรมอียิปต์นะคะ ค่ะครั้งที่แล้วนะคะเมื่อตอนที่เรายังไม่โดนโควิดนะคะเราเรียนอารยธรรมโบราณของเมโสโปเตเมียไปแล้วใช่ไหมคะเจสุไปมอเรียนเดียนเชียเซฮีใช่ไหมคะให้ท่องจำนะคะวันนี้เป็นอารยธรรมอียิปต์นะคะง่ายๆนะคะไม่ไม่ยากนะคะนักเรียนเอ่อเก่งอยู่แล้วนะคะฉลาดอยู่แล้วนะคะคุณครูไม่ห่วงนะคะก็เดี๋ยวอารยธรรมอียิปต์นะคะเนื้อหาอาจจะไม่ได้มากนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนเข้าใจในเรื่องของอารยธรรมอียิปต์ในด้านสถาปัตยกรรมศาสนาวิทยาการต่างๆความเป็นมานะคะตัวอักษรโบราณโบราณนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันแบบ เนื้อหาน้อยมากนะคะศึกษาภาพแล้วก็สิ่งสำคัญแล้วก็เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ของอียิปต์นะคะนักเรียนจะได้เอ่อไม่ต้องจำเยอะนะคะเพราะว่านักเรียนน่าจะเรียนหลายวิชาอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะเราจะไปหาฟาโรห์กันนะคะ คุณครูเมาหรือเปล่านะคะ ค่ะ อารยธรรมอียิปต์นะคะนึกถึงอะไรไม่ได้เลยค่ะตอนนึกถึงแม่น้ำไนล์นะคะพอพูดถึงแม่น้ำไนล์ก็จิบเลยค่ะ อืมแม่น้ำไนล์ร้อนนะคะอ่ะคุณคะพอนึกถึงแม่น้ำไนล์ใช่ไหมคะเราทราบอยู่แล้วว่าแม่น้ำไนล์เนี่ยเป็นแม่น้ำที่มีความยาวที่สุดในโลกใช่ไหมคะแล้วเราก็ลักษณะการไหลของแม่น้ำเนี่ยตามธรรมชาติของแม่น้ำมันต้องไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำใช่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนกันแค่ว่าเมื่อดูตามสภาพทางภูมิศาสตร์แล้วมันจะไหลแบบย้อนย้อนไปหาลงทะเลนะคะก็คือจากบริเวณแม่น้ำไนล์เนี่ยจากบริเวณที่ เขาสูงในเอธิโอเปียมันไหลลงสู่เมดิเตอร์เรเนียนนะคะในแผนที่โลกมันก็เลยดูว่าไหลย้อนขึ้นไปแบบนี้นะจริงๆมันก็ไหลบนลงล่างนะคะแค่ว่าต้นน้ำมาอยู่ตรงภูเขาด้านล่างแล้วมันก็ไหลไปลงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะแม่น้ำนะคะบริเวณแหล่งแม่น้ำต่างๆคุณครูเคยบอกแล้วว่าตรงไหนมีบริเวณแหล่งน้ำตรงนั้นจะมีชุมชนเกิดขึ้นนะคะเพราะว่ามันเป็นแหล่งอารยธรรมแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้นแม่น้ำไนล์เนี่ยมันก็เลยเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมอียิปต์นะคะที่มีมายาวนานนะคะความยาวของมันนะคะตั้ง หกพันหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะคะทุกคนกิโลเมตรนะคะเรียกว่ายาวนะคะเทียบเท่ากับเอ่อนู่นนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรนะคะแต่ยาวไว้ก่อนนะคะยาวที่สุดในโลกนะคะอ่ะแม่น้ำไนล์นะคะมีความสำคัญในการสร้างอารยธรรมนะคะในด้านแรกนะคะคือด้านของการปกครองนะคะการปกครองนะคะฟาโรห์ถือว่ามีอำนาจมากที่สุดในอาณาจักรอียิปต์สมัยนั้นนะคะเป็นทั้งผู้ปกครองสถานะก็คือเปรียบเสมือนเป็นมนุษย์ด้วยเป็นเทพเจ้าด้วยตามความเชื่อของชาวอียิปต์นะคะแล้วก็มีอำนาจเด็ดขาดเหนือประชาชนนะคะฟาโรห์นะคะในอียิปต์นะคะมีมาหลายราชวงศ์นะคะแต่ละราชวงศ์นะคะมีการปกครองมาอย่างยาวนานเมื่อเทียบกับอารยธรรมเมโสโปเตเมียแล้วที่มีเผ่านู้นเผ่านี้แวะเวียนมานะคะที่อียิปต์เนี่ยมีการปกครองมาอย่างยาวนานราชวงศ์หนึ่งเป็นพันๆปีเป็นแบบ หลายปีเนี่ยเนื่องจากสภาพทางภูมิศาสตร์ของอียิปต์เนี่ยมันล้อมรอบไปด้วยทะเลทรายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้าศึกก็จะมีความยากลำบากในการที่จะมาตี เอา เมืองอียิปต์ไปนะคะแล้วก็ในแต่ละราชวงศ์เขาเชื่อว่าฐานะของฟาโรห์หรือสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะเป็นเลือดสีน้ำเงินนะคะซึ่งกรีดออกมาก็เป็นสีแดงอยู่ดีนะคะแต่เขามีความเชื่อว่าเลือดกษัตริย์เนี่ยสีน้ำเงินจะมาปนเปื้อนกับเลือดสามัญชนไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วนะคะฟาโรห์หรือราชเชื้อพระวงศ์เนี่ยจะแต่งงานกันเองนะคะเพื่อไม่ให้เลือดกษัตริย์เนี่ยไปปนเลือดกับเลือดสามัญชนคนธรรมดานะคะเพราะฉะนั้นเมื่อกษัตริย์แต่งงานกับกษัตริย์หรือเชื้อพระวงศ์แต่งงานกันเองนะคะมันก็จะมีการผิดพลาดทางพันธุกรรมนะคะอายุของฟาโรห์แต่ละองค์ก็จะค่อนข้างสั้นนะคะที่นักเรียนเห็นทางด้านซ้ายล่างนะคะจะเป็นฟาโรห์ตุตันคามุนนะคะฟาโรห์ในอียิปต์มีทั้งที่เป็นผู้ชายแล้วก็ฟาโรห์ฮัตเซตซุปนะคะที่เป็นผู้หญิงนะคะนี่ก็คือลักษณะของฟาโรห์นะคะทางด้านขวาที่เป็นรูปภาพนะคะนักเรียนจะเป็นโลงพระศพนะคะที่ใส่ ฟาโรห์อีกทีหนึ่งซึ่งจะถูกทำให้กลายเป็นมัมมี่นะคะในด้านของศาสนานะคะพอพูดถึงมัมมี่มัมมี่มาเลยนะคะ อียิปต์เนี่ยเขาเชื่อในเรื่องของโลกหลังความตายนะคะมนุษย์คนหนึ่งคนใดตายไปนะคะจะถูกเอ่อเทพ องค์สำคัญองค์หนึ่งนะคะที่เป็นเทพเกี่ยวกับเรื่องของความตายมนุษย์คนนั้นก็จะเดินทางไปแล้วก็จะมีตาชั่งซึ่งตาชั่งเนี่ยก็จะชั่งความดีกับความชั่วว่าถ้าดีก็ขึ้นสวรรค์ถ้าชั่วเยอะชั่งออกมาเยอะก็จะลงไปสู่นรกนะคะตามความเชื่อของอียิปต์โบราณนะคะแล้วก็ในศาสนาของอียิปต์เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญในเรื่องของการกลับมาเกิด กลับมาฟื้นคืนชีพของฟาโรห์นะคะเพราะฉะนั้นแล้วการทำมัมมี่นะคะก็ทำเพื่อที่จะรักษาร่างของฟาโรห์เอาไว้นะคะให้อยู่ได้นานที่สุดนะคะเพื่อที่ว่าวันหนึ่งวันใดนั้นวิญญาณของท่านหรือท่านอาจจะกลับมาเกิดใหม่เพราะฉะนั้นแล้วการทำมัมมี่นะคะจะเอาอวัยวะภายในทุกส่วนออกหมดเลยสมองก็ออกหมดเลยนะคะสมองก็จะเอาตะขอแหลมนะคะเกี่ยวเข้าไปที่จมูกนะคะแล้วก็กวนกวนกวนแยงแล้วก็พลุดออกมานะคะเพราะสมองเป็นของเหลวใช่ไหมคะเหลืออย่างเดียวก็คือหัวใจนะคะเพราะเขาเชื่อว่าวันหนึ่งวันใดนั้นฟาโรห์ก็จะต้องกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เขาจะเอาอวัยวะภายในเนี่ยไปแยกไว้ตามโถต่างๆที่เป็นรูปสัตว์ที่เขาบูชานับถือโหลแมวใส่อวัยวะอันนึงโหลหัวลูกนกโหลหัวหมานะคะ ในอียิปต์นะคะจะบูชาเทพต่างๆนะคะเช่นที่เป็นรูปนกนี่คือเป็นเทพเจ้าพระอาทิตย์นะคะหรือว่าเทพเจ้ารานะคะคนละอย่างกับที่ขึ้นบนขนมปังนะคะอันนั้นคนละลานะคะแล้วก็จะมีเทพเจ้าที่เป็นแมวนะคะชาวอียิปต์จะนับถือแมวมากนะคะเพราะถือว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะคะบ้านไหนฆ่าแมวนี่คือไม่ได้นะคะอันตรายนะคะเทียบกับบ้านเราแมวมีลักษณะเหมือนน้องเณรนะคะศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นเลยนะคะจนมีการเอาแมวไปทำเป็นมัมมี่ด้วยนะคะการทำมัมมี่บ่งบอกถึงวิทยาการทางการแพทย์ของชาวอียิปต์โบราณที่มีมานานมากแล้วการทำให้ตัวข้างในศพแห้งวิธีการผ่าตัดเอาอันนั้นอันนี้เอาเอาคืออวัยวะภายในออกมานะคะนี่ก็เป็นวิทยาการทางการแพทย์ของอียิปต์ในสมัยนั้นนะคะในด้านวิทยาการนะคะชาวอียิปต์นะคะมีความสามารถในการประดิษฐ์ปฏิทินสุริยคติสุริยะคือพระอาทิตย์ใช่ไหมคะถ้าจันทรคติก็คือดวงจันทร์ใช่ไหมคะปฏิทินจันทรคติเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งปีมีสิบสองเดือนนี่คือที่มาอียิปต์เป็นคนคิดค้นขึ้นมานะคะ แบ่งฤดูออกเป็นสามฤดูกาลนะคะถ้าไทยเราก็จะเป็นร้อนร้อนมากและร้อนชิบหายใช่ไหมคะแต่ว่าแบ่งสามฤดูกาลนี้ก็คือเอ่อ หนาวฝนร้อนนะคะศาสตร์ทางตัวเลขนะคะมีการคิดค้นบวกลบคูณหารแล้วตั้งแต่อียิปต์นะคะ ประดิษฐ์อักษรภาพขึ้นมาเขาเรียกว่าอักษร hieroglyphic hieroglyphic นะคะดูรูปปากของคุณครูนะคะ ฟิก นะคะ แล้วก็มีการทำกระดาษนะคะจากต้นพืชชนิดหนึ่งเรียกว่าต้นปาปิรุสนะคะเอาปาปิรุสมาทำเป็นกระดาษต้นปาปิรุสที่นักเรียนเห็นนะคล้ายๆต้นกกบ้านเราที่เอามาทำเสื่อหนูนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมีบัญชีรวบรวมยาด้วยนะคะแล้วก็คิดค้นนาฬิกาแดดก็คือที่เป็นแท่นหินแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้แสงแดดในการกำหนดเวลาว่าตอนนี้เวลากี่โมงแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพหลักฐาน วัตถุโบราณโบราณวัตถุต่างๆนะคะทั้งปฏิทินจันทรคติอักษรภาพเฮียโรกลิฟิกนะคะกระดาษปาปิรุสที่ทำมาจากต้นปาปิรุสแล้วก็นาฬิกาแดดนี่คือวิทยาการที่ชาวอียิปต์เขาคิดค้นขึ้นมานะคะ วรรณกรรมนะคะสำคัญเลยอย่างหนึ่งคือเขาเชื่อในโลกหลังความตายใช่ไหมคะเขาก็เลยมีการ เขียนวรรณกรรมขึ้นมาอย่างหนึ่งคือ Book of the Dead นะคะก็คือคัมภีร์มรณะซึ่งคัมภีร์ตัวนี้มันจะเป็นคัมภีร์ที่บ่งบอกถึงชีวิตหลังความตายว่าคนหนึ่งคนใดตายไปตุยแล้วจะต้องเดินทางไปที่ไหนจะเจอเทพอะไรนะคะอายุยาวนานมากนะคะไอตัวคัมภีร์เล่มนี้นะคะแล้วก็ภายในคัมภีร์ก็จะบันทึกอักษรภาพเป็นอักษรเฮโรกลิฟิกนะคะแล้วก็ลงบนกระดาษปาปิรุสหรือเอ่อพาไพรัสนะคะแล้วแต่เขาเรียกความดัดจริตของแต่ละคนนะคะแล้วก็จะมีการวาดภาพประกอบต่างๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตหลังความตายนะคะก็เนื้อหานักเรียนก็ไม่ต้องจำเยอะนะคะดูสิ่งสำคัญในอารยธรรมก็พอนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็จะเป็นเรื่องของสถาปัตยกรรมหรือการก่อสร้างนะคะนิดนึงนะคะคุณต้องแยกให้ออกนะคะว่าไอ้ลงท้ายด้วยกรรมกรรมเกี่ยวกับอะไรพวกนี้มันมีทั้งสถาปัตยกรรม ประติมากรรม จิตรกรรม แล้วก็วรรณกรรมใช่ไหมคะถ้าสถาเนี่ยคือสถอคือดูแบบก่อสร้างใหญ่ๆเรียกว่าสถาปัตยกรรมประติมากรรมปะไปคล้องกับปั้นก็เป็นเรื่องของการปั้นจิตรกรรมก็คือการวาดใช่ไหมครับวรรณกรรมคือการแต่งคำประพันธ์วรรณกรรมต่างๆนะคะอันนี้คือสถาปัตยกรรมสำคัญอย่างหนึ่งของอียิปต์นะคะก็คือเอ่อ พีระมิดนะคะซึ่งพีระมิดมีเยอะมากพีระมิดกิเซพีระมิดคูฟูนะคะแล้วแต่นักเรียนลองไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะ พีระมิดอันนี้นะคะเป็นโลงพระศพของฟาโรห์ซึ่งใหญ่มากนะคะเขาจะเอาศพฟาโรห์มาเก็บไว้ในพีระมิดนี้นะคะแล้วก็ทุกพีระมิดเลยเนี่ยจะมีตัวสำคัญตัวหนึ่งก็คือคนที่เฝ้าพีระมิดก็คือสฟิงซ์นะคะที่หัวเป็นคนแล้วครึ่งตัวที่เหลือเป็นสิงโตนะคะเป็นสิงโตนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะแสดงในเรื่องของชีวิตหลังความตายก็จะมาบรรจุพระศพของฟาโรห์ไว้ที่นี่นะคะแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้รวมถึงอาจจะเป็นข้าทาสบริวารนะคะเพื่อที่วันหนึ่งวันใดนั้น จะได้ติดตัวท่านไปแล้วก็ท่านฟื้นขึ้นมาอาจจะแบบ มีสมบัติให้ท่านใช้นะคะในช่วงสมัยหนึ่งนะคะโดยคดีดังมากเลยของพระศพฟาโรห์ตุตันคามุนนะคะที่มีทรัพย์สมบัติเยอะมากเขาเล่าลือกันก็เลยมีโจรเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็สมัยนั้นก็คือ ทรัพย์สินของฟาโรห์นะคะมันก็จะถูก ครอบไว้ด้วยคำสาปใครที่ขโมยออกจากพีระมิดไปก็จะโดนคำสาปของฟาโรห์ไปตามๆกันนะคะลองไปศึกษาดูนะคะสนุกมากนะคะสนุกมากจริงๆนะคะก็ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เรื่องของอารยธรรมอียิปต์จบไปอีกหนึ่งอารยธรรมนะคะก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะตั้งใจแล้วก็ รอรับงานจากคุณครูนะคะจะเป็นงานอะไรนะคะเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งอีกทีนึงนะคะก็ขอให้นักเรียนนะคะ ดูแลตัวเองนะคะแล้วก็มีความสุขกับการเรียนออนไลน์นะคะถ้าสมมุติว่าคุณครูพูดเร็วเกินไปนะคะก็ย้อนกลับไปดู วิดีโอเอ้ยย้อนกลับไปดูเมื่อกี้นะคะก็นะคะก็นักเรียนก็ตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็เอ่ออย่าออกจากบ้านไปไหนนะคะเพราะตอนนี้อันตรายนะคะก็สวัสดีค่ะแล้วก็รอเจอกันในอารยธรรมหน้านะคะพี่ๆม สามนะคะก็สวัสดีค่ะ อืมอยู่ไหน